คุณเบื่อไหมกับการเล่น Battle Royale แบบเดิมๆที่คุณจะต้องรอดเป็นคนสุดท้ายถึงจะได้ชัยชนะ แต่ที่นี่ Arena Breakout ต่างจากที่คุณได้สัมผัสมาเป็นเกมที่ภาพสวย และเนื้อหาเกมมีภารกิจให้พวกคุณทำมากมาย และชัยชนะของคุณอยู่ในกำมือ เพียงแค่คุณหลบหลีกศัตรูและไปสู่จุดหลบหนี คุณก็สามารถได้รับชัยชนะ โดยที่ไม่ต้องอยู่ถึงคนสุดท้าย Arena Breakout จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการทั่วโลกในวันที่ 14 กรกฎาคมนี้ ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ที่ Google Play และ Apple Store และสามารถเข้าร่วมอีเวนต์รางวัลเหตุการณ์สำคัญและรางวัลผู้นำต่างๆ ได้ดังนี้ เพียงลงทะเบียนขั้นตอนง่ายๆ ก็สามารถรับรางวัลมากมายในเกม และยังได้รับไอเทมฟรีในเกมอีกด้วย เพียงแค่แชร์ลิงก์แนะนำบนโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆของคุณ ร่วมลงทะเบียนล่วงหน้า และมาเจอกันหลังเกมเปิดตัว คลิกลิงก์ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลย แล้วมาเจอกัน
Where's everyone? Regrúpense aquí! Now go flank him! Verga! Now go flank him! You got big cojones coming here!